ครับ
เชิญเข้าห้องได้เลยครับ พูดใหม่
เดี๋ยวเราต้อง
ชื่อจริงค่ะ ชื่อแม่ค่ะ ชื่อแม่ถูกแล้ว
แม่ แม่
ต้องเบา
นะคะ โครงการรถไฟปู๊นปู๊นเดี๋ยวก็มาชมว่าเด็กๆเขาจะพูดอะไรบ้างเหมือนที่ให้คุณพ่อคุณแม่ไปช่วยนะคะ เดี๋ยวรบ
เขินแม่
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูริพัฒน์สิงห์ครับ สวัสดี
โทมัสมาด้วยจ้า โทมัสมาเป็นแถวเลยจ้า
รถไฟโทมัส รถไฟบนปูนรถไฟในฟ้า รถไฟขบวนยาว จากสิ่งใดตามราง เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ ห้องเชื้อเพลิง ห้องควบคุม มังกี้ ในประเทศรถไฟ แล้วก็อาหารรถไฟค่ะ แล้วก็กระเทียมรถไฟ เช่นเส้นเล็ก แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็เส้นปลา แล้วก็หัวหน้า แล้วก็เสืออะไร น้ำปลาน้ำใจชาย ใส่เกียวเจียว กุ้งแช่ใส แล้วก็ใส่โฟ ผักชี ลวกลูกชิ้น ลวกปลาเส้น น้ำเส้นก๋วยเตี๋ยว
รถไฟมาแล้วจ้าพวกเรา เฮ้ ปูนปูนปูน
สีน้ำใช่ไหมคะแล้วรถไฟข้างนี้ล่ะ ขายอะไรคะ ขายอะไรคะ ห่อเท่าไหร่คะ 5 บาทเหรอคะ 5 บาทซื้อยังไงคะ
ปูนปูนปูน
ซื้อใส่ถุงมาไหมคะซื้อไหม
รถไอ้รถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกทีสนุกจริงเชียววิ่งเล่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวก็กันกลมเกลียวปูนปูนปูน
เอาซื้อแล้ว เอาใส่ถุงก่อนค่ะ อะไรคะอะไรคะ
จับไหลต่อไหลน้ำใจเกื้อกูลร้องเพลงปูนปูนเป็นเสียงรถไฟร้องเล่นทุกคราร่าเริงสดใสกอดคอกันไว้ รถไฟสามัคคีเฮ้ ปูนปูน ปูนปูนปูน รถไอ้รถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกทีสนุกจริงเชียววิ่งเล่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวก็กันกลมเกลียวปูนปูนปูน จับไหลต่อไหลน้ำใจเกื้อกูลร้องเพลงปูนปูนเป็นเสียงรถไฟร้องเล่นทุกคราร่าเริงสดใสกอดคอกันไว้ รถไฟสามัคคีรถไอ้รถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกทีสนุกจริงเชียววิ่งเล่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวก็กันกลมเกลียวปูนปูนปูน จับไหลต่อไหลน้ำใจเกื้อกูลร้องเพลงปูนปูนเป็นเสียงรถไฟร้องเล่นทุกคราร่าเริงสดใส กอดคอกันไว้ รถไฟสามัคคี รถเอ้ยรถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกที สนุกจริงเชียว วิ่งเล่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวก็กันกลมเกลียว ปูนปูนปูน จับไหลต่อไหลน้ำใจเกื้อกูลร้องเพลงปูนปูนเป็นเสียงรถไฟร้องเล่นทุกคราร่าเริงสดใสกอดคอกันไว้ รถไฟสามัคคี รถเอ้ยรถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกที สนุกจริงเชียว วิ่งเล่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวก็กันกลมเกลียว ปูนปูนปูน จับไหลต่อไหลน้ำใจเกื้อกูลร้องเพลงปูนปูนเป็นเสียงรถไฟร้องเล่นทุกคราร่าเริงสดใสกอดคอกันไว้ รถไฟสามัคคี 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 ปูนปูน ปูนปูนปูน
สองห่อ
ปูนปูนปูน รถเอ้ยรถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกที สนุกจริงเชียว วิ่งเล่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวก็กันกลมเกลียว ปูนปูนปูน จับไหลต่อไหลน้ำใจเกื้อกูลร้องเพลงปูนปูนเป็นเสียงรถไฟร้องเล่นทุกคราร่าเริงสดใสกอดคอกันไว้ รถไฟสามัคคีเฮ้ ปูนปูน ปูนปูนปูน รถเอ้ยรถไฟวิ่ง